ในโอกาสที่โรงเรียนบรบือนะครับจะ มีอายุครบ 73 ปีนะครับโรงเรียนบรบือนะครับกำหนดจัดงานคืนสู่เหย้านะครับชาว ชมพูฟ้าขึ้นนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้กับศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันนะครับได้มาพบปะสังสรรค์กันนะครับแล้วก็มีวัตถุประสงค์หลักที่จะระดมทุนนะครับในการที่จะ ปรับปรุงซ่อมแซมนะครับอาคารหอประชุม 69 ปีนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับโรงเรียนบรบือนะครับได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับ ที่ปรึกษานะครับวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดมหาสารคามนะครับท่านเมตตามอบวัตถุมงคลนะครับเป็นพระสมเด็จรุ่นดวงดีนะครับให้กับโรงเรียนบรบือเนี่ยนะครับนำมาให้ศิษย์เก่านะครับผู้ปกครองประชาชนพ่อค้าประชาชนทุกคนที่สนใจนะครับร่วมเช่าบูชานะครับองค์ละ300 บาทนะครับรายได้จากการเช่าบูชาวัตถุมงคลตรงนี้นะครับจะนำมาเป็น งบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมหอประชุมนะครับ อาคาร หอประชุม 69 ปีนะครับเพื่อให้กับ ลูกนักเรียนนะครับได้ใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนหรือ บุคคลทั่วไปในชุมชนนะครับมาใช้ตรงนี้นะครับก็ในโอกาสนี้นะครับขอบอกกล่าวนะครับ บอกข่าวประชาสัมพันธ์นะครับไปยังศิษย์เก่านะครับผู้ปกครองนะครับประชาชนทั่วไปนะครับที่มีจิตศรัทธานะครับที่อยากจะร่วมทำบุญกับโรงเรียนบรบือนะครับได้มาเช่าบูชาตรงนี้นะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารได้ทาง เพจประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนหรือติดต่อโดยเบอร์โทรศัพท์โดยตรงนะครับของหาฝ่ายบริหารหาตัวกับผมหารองผู้อำนวยการหรือคณะครูทุกคนนะครับในโรงเรียนบรบือตรงนี้นะครับวันที่30 ธันวาคม 2567 นะครับเรามาเจอกันครับงานคืนสู่เหย้า ชาว ชมพูฟ้านะครับ
เราจะยังคงคิดถึงเธอ เราจะยังคงคิดถึงกัน ใต้ต้นไม้ต้นนั้นมีทุกความทรงจำของเราเก็บเอาไว้ เราจะยังคงคิดถึงเธอ